พระพุทธเจ้า
ไขปริศนา เหตุใดพระเกศาพระพุทธเจ้า ขดเป็นก้นหอย วิเคราะห์ความหมายที่ซ่อนอยู่ในพระพุทธรูป ซึ่งอ้างอิงมาจากลักษณะของมหาบุรุษอย่างพระพุทธเจ้า ตามคัมภีร์อรรถกถา ซึ่งเป็นหนึ่งในพระไตรปิฎก ได้อธิบายเรื่องพระเกศาของพระพุทธองค์ไว้ว่า เป็นความประสงค์อย่างแน่วแน่ของเจ้าชายสิทธัตถะที่จะออกบวชและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จึงทำให้หลังจากโกนพระเกศาแล้ว ไม่ยาวขึ้นอีกเลย แต่กลับขดเป็นก้นหอย ความว่า ผมของเรานี้ไม่เหมาะแก่สมณะ จำจักตัดผมเหล่านั้นด้วยพระขรรค์ ทรงจับพระขรรค์อันคมกริบด้วยพระหัตถ์ขวา รวบพระจุฬา พร้อมด้วยพระเมาลีด้วยพระหัตถ์ซ้ายแล้วตัด เหลือพระเกศาสององคุลี เวียนขวาติดพระเศียร พระเกศาเหล่านั้นก็มีประมาณเท่านั้น จนตลอดพระชนชีพ ส่วนพระมัสสุก็เหมาะแก่ประมาณพระเกศานั้น แต่พระองค์ไม่มีกิจที่จะต้องปลงพระเกศาและพระมัสสุอีกเลย พระโพธิสัตว์ทรงรวบพระจุฬาพร้อมด้วยพระเมาลีอธิษฐานว่า ถ้าเราจักเป็นพระพุทธเจ้าไซร้ ผมนี้จงตั้งอยู่ในอากาศ ถ้าไม่เป็นแล้วไซร้ ก็จงหล่นลงเหนือพื้นดินเสีย แล้วเหวี่ยงไปในอากาศ กำพระจุฬามณีนั้น ไประยะประมาณโยชน์หนึ่ง แล้วก็ตั้งอยู่ในอากาศ จากตำราดังกล่าว พัฒนามาสู่การสร้างพระพุทธรูป ซึ่งอ้างอิงตามรูปลักษณ์ที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์ และเปลี่ยนไปตามปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ที่เข้ามามีอิทธิพลกับการสร้างผลงาน อันประกอบด้วยพระเกศาทรงขดหอย ซึ่งบางคนตีความว่า ได้กับแสงเรืองรองที่ส่องออกมาจากพระพุทธรูป เป็นสติปัญญาอันชาญฉลาดและรอบรู้ พระเนตรมองต่ำ หมายถึงการมองตนเอง ตักเตือนตนเอง ทุกอย่างเกิดและดับด้วยตัวเราเองเป็นผู้กำหนด นาสิกโด่ง เปรียบกับพระบารมีอันเปี่ยมล้น พระโอษฐ์แย้มละไม ราวกับน้ำพระทัยอันบริสุทธิ์
สิทธัตถะที่เป็นมนุษย์
พระวรกายยาว เพื่อแสดงถึงความหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวโดยง่าย
ไม่ใช่ยักษ์ เจ้าคือพุทธะ
พระหัตถ์แบ เพื่อเป็นการปล่อยวางและเสียสละ
เป็นอมตะ
และนิ้วเรียงเสมอกันเปรียบเสมือนการประคับประคองจิตใจให้มั่นคงอยู่เสมอ
พุทธะ พุทธะ